มาครับของ กนกพร เพียงที่ครับกนกพรขอให้โชคดีครับกนกพรนับ1 2 3ปล่อยครับ
มันมานะลุย
โอ้มันจันหลายมันออกมันบิดขิ้งครับมันจันหลายเด้อกนกพร มาบ้างเมืองเป็นของ
คำหอมครับ80 300
คำหอมครับ80 300ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
คำหอมดำ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่85 300ครับขนาด3นิ้ว
ขนาดหน้า3ยักษ์เขี้ยวใหญ่พอนะเด้อ มาครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ขอทางมาเลยครับขอให้โชคดีครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ราคาที่85 300
มันหมันนะ
1 2 3ปล่อยครับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เอ้า
โอ้
หางเงินดินออกแล้วด้วยหางครับก็ต้องไปแนมน้ำขวนควนดีด้วยหางอยู่ควนหมองมันจึงที่เรียกเวลายอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ตึงๆแล้วนะครับสีหางออกเรียบร้อย
ครับ
ทอง50 ตังค์ 6,000 3,000นะครับแล้วก็ถ้วยรางวัลมีทุกรุ่นนะครับทุกลำดับนะครับ
เอาละครับนี่คือทอนิ้วนะครับของสายพิเศษเฮดบัตรประคานะครับ
ใจบุญโปรเจกต์
วันนี้เขาสนามใหญ่เด้อนะครับ มันนะ เอามันนี้เขามาตีสนามใหญ่นะครับสำหรับสายพินเสียงแคนบัตรประคานะครับแต่ได้ขอให้มันนะ เอารอเลยครับกับสักครู่นะครับทีมงานกำลังไปเจรจาอยู่นะ สายพินเสียงแคน
อันเดอร์1 2 3
25 วิ
กระสร้างมันยิ่งหัวครับยิ่งหัวประกับไว้ออกไปเป็นซากหักหักเลย เป็นซากสีงอเงียนเงียนนะ
อะไร
แต่กับพ่อขวางพ่อเบาได้เอาไปหางวุฒิกับรอบตัวนะพ่อขวางพ่อเบาได้อยู่รู้กระสร้าง เอลงแล้วครับผู้พันตึงไปแล้ว เวลาครับ285 วินาที
เอาลูกสายพินเสียแค้นนะครับ อาการเป็นยังไงอาการ
ผู้ซาได้เลยเด้อ
จากว่าอยู่ดอกเป็นว่าเอาจากว่าลูกกับปีพุ่นครับทางผู้หวยเล่นนิดนึงอยู่ดอกเป็นไปกระซาง
จันแห้งบ่
สายพินเสียงแคนก็เป็นไม่ถึงกับนิ่งเลยจากเอาหัวครับ
เอาลุ่นกันก่อนนะครับลุ่นกันไปก่อนหัวดำ
เอาหัวเป็นตัวพลิกวนมากครับจะไปได้สูงครับสายพินเสียงแคน
ขอดีคือบินสูง
ไปได้สูงนี่ครับบางน้อยครับสายพินเสียงแคนแต่ว่าบางเงี้ยของกระซังนี่เป็นซากขาหักงอๆแล้วก็พลิกวนพลิกวนมากครับ
เอาลุ่นอยู่กับทีมงานสายพินเสียงแคน
เบาได้เบิ่งไปก่อนครับกระซัง มาครับบังต่อไป
สายพินเสียงแคน
สายพินเสียงแคนครับสำหรับของกระซังนั่น อยู่คนหัวหักข้อศอกครับกระซัง
ลุ่นกันอยู่ สายพินเสียงแคน เอาแล้วพี่เลยบ่
มาลุ้นหาอีกเกือบร้อยครับกระซัง
บนบ่
โอ้นั่นนี่แม่
เอาชัดเจนแล้ว
สูงหมดเอาหัวไปตรงคนหน่อย
ซ้ำนี่ละ
ก็ถือว่าเบาอยู่
ของไผกระซังที่สายพิน
สายพินครับ
สายพินหน่อย
สายพินเสียงแคน
บางไฟหน่อยอ่ะ
แม่
ผมก็ผ่านเราเสียหักวัน
ขาวไล่ที่บางๆโค้งขวางกันด้วยครับของกระซัง190ผ่านไปครับกระซังนะครับ
ไฟมันลงนั่น
หมุนรอบ้างต่อไปครับขนาด2 นิ้วพระจันทร์ลอยฟ้า60 65
มาดูเลยครับพระจันทร์ลอยฟ้าครับ60 65นะครับพระจันทร์ลอยฟ้า200ผ่านไปครับก้อนขาวหัวแหลมๆตัวนี้ขึ้นสองก้อนนะครับมัน
อันนี้ไปใจไหน
บางน้อยสายพินเสียงแคนที่ทุ่งหัวเขาดูใกล้ๆครับสายพินเสียงแคน
เท่าไหร่ล่ะวะ
ราคา60ปีกระซัง
เอายังรุ่นอยู่
66ฮะกำลังนี้220ผ่านไป
น้องหัวตัง
จ้วงบ่
แม่น
เบิ่งแล้วบ่ไหวดอกอยู่นี่กระซัง
ของไผนี่
ของบางน้อยบางน้อยสายพิน
ไม่ไหวไม่ไหวหนักเลยครับกระซัง
เจ้า
300 เอ้ย200ผ่านไปเป็นของ
ผ่าน
สายพินเสียงแคน
200ไหวแล้ว
เปลแล้วครับของครับกระซังครับเวลา243 วินาที
หัวมันนั่นนี่
25ดีอยู่ครับสายพินเสียงแคน25ดีอยู่
อ้าว
มาบ้างต่อไป
ชัดเจนตลอดนั่นน่ะ
พระจันทร์ลอยฟ้าครับ
มันไปน้ำลมอยู่แต่มันลม
ตั้งว่าตัง
มันตังแห้ง
ลมแห้งมันลมแห้ง
มันตังแห้ง
มันลมแห้ง
สายพินเสียงแคนเอารอเวลาสุดท้ายครับ เข้ามาแล้ว เอารอเวลาจริงเวลาสุดท้ายนะครับสายพินเสียงแคน
หัวมันเลี้ยนหัวเลย
อาเปลงแล้วครับของสายพินเสียงแคนครับเวลา250 วินาที
250นะครับโอเคครับ มันมาแล้ว เอาสำหรับไฟทอ3นะครับที่อยู่บนฐานนะครับนี่คือ ทีมงานอย่างก็ อรุณีบวกบักสบายนะครับนี่คือทอ3นะ เรามาลุ้นมาเบิ่งกันครับนี่คือสนามใหญ่สนามมาตรฐานนะครับ
บางน้อยบางนี้เพราะมันธรรมดาครับ เทลงแล้วครับเทพบี้ครับ บวกสิงห์ดมควันครับเวลา280 วินาที ต้องสูงขึ้นว่าเป็นทหารแต่ว่า หลายบางแล้วครับมา
พี่เลี้ยงเนี่ยต่อสายไฟนะครับ
สันซาวบวกน้อง วุ้นเส้นครับ
อรุณีบวกบักสบาย
ราคาที่ 77 87ขอให้ยักยัก หลักลากมาครับ
ยังก่อน
ฮะ
อรุณี
อรุณี
บวกบักสบาย
บวกบักสบาย
3 นิ้วอรุณีบวกบักสบายครับ10 วิ30 วิครับตั้งหมื่นได้
10วิ 30 วินะครับ
10 ปี30ครับอรุณีบวกบักสบาย
มันหมานนะ
ยาวมาทาเดียวครับของสันซาวบวกน้องวุ้นเส้น ยาวมาทาเดียวครับสันซาวบวกน้องวุ้นเส้น บางไงหางแดงนี่ละอรุณีบวกบักสบาย
มาลุ้นกันครับ อรุณีบวกบักสบาย
หลุนรออีกหนึ่งบ้างครับ
อรุณีพร้อมแล้วขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ สันเศร้าลงแล้วด้วยสันเศร้าครับเวลา77 วินาที
บ่ไหลชม
อรุณีบวกบักสบายนะครับ วงเล็บแบ่งทอง ซื้อป้าซื้อแบ่งทองตัวมันชื่อดีแม่แบง ไปรอดจนได้ละลากมาอยู่ครับอรุณี ควันแหลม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 มันสิเผาให้บอ เขายอดเขาคอได้แล้วครับเผาแล้ว
อรุณีบวกบักสบาย
ก็เริ่มเป็นแล้วละอรุณีบวกบักสบาย เดี๋ยวโจได้ดีครับช่วงตัวกระโจดีขึ้นกันละ เผารถกับมันเป็นตะเบาหลายนั่นเผาหลายๆรถ
เอาหลุดไปก่อน
บ่ละ เดี๋ยวนี้หัวท้ายเกิงเสมออยู่ ควันยังติดมานะครับ เบียดแล้วละนอนแล้วละ
ลื่นละ
เบาได้ครับอรุณีบวกบักสบาย
อ้าวเบาได้นะครับ อรุณีบวกบักสบายเบาดีเบาดี
หางกุ้งครับ
อรุณี200 ผ่านไป
หางกุ้งกุ้งกุ้งของไฟตัวนั่นละ
อรุณีบวกบักสบายนะครับ
เบาดีตลอดครับอรุณีบวกบักสบาย
230ผ่านไปนะครับอรุณี
เขาเรียกข้างล่างเรียกด่วนก็ได้280ผ่านไปครับอรุณีบวกบักสบาย
280ผ่านไป
รุ่นเลข400เพิ่งสิถึงบ่ครับ
อรุณีบวกบักสบาย แบงค์ทองนะ รุ่นเลข 400 นะครับ
แต่พ่อว่าใส่แบ่งท้องมันมาจากใส่เราแบ่งมันจากใส่แต่บักสบายนี่ละอรุณีบวกบักสบายนะครับ
340ผ่านไป อรุณีบวกบักสบายนะ
อรุณีบวกบักสบาย
400ผ่านไปอรุณีบวกบักสบาย
โอ้บางนั่นนี่400ก็ได้ก็430บางนี่สิพยันลงพุติ ลุ้นไม่รออีกบ้างครับ430ผ่านไปครับอรุณี โอ้ ยืนได้สูงว่าเป็นเขียวล่อละติแดงไม่แดง
430 ผ่านไป อรุณีบวกบักสบาย
440 ผ่าน
440ผ่านอุ้ย <laughs> ยืนอยู่สูงแล้วนะตอนนี้
มาครับบ้างต่อไปมา ของอรุณีบวกบักสบายครับเวลา
สบาย เวลา
465 วินาที
โอ้465นะครับอรุณีบวกบักสบายบวกแบงค์ทอง
นี่ละได้เวลาหลายๆสิละมันคือจังสมกับชิงแชมป์โลกครับ
สวัสดีครับนะ
มาอยู่ครับของเสียน
เทพบอมเบย์นะครับโอ้พร้อมทีมงานนะครับสวัสดีครับวันนี้ใส่ซื้อของ
เทพบอมเบย์ครับ
เทพบอมเบย์นะครับขอ3นะครับพี่น้อง
เอาไปแกงล้นกับรอบตัวมีคนติดมาบางๆแต่ก็ขวางได้นอนไรอยู่เด้อเพียง
เอามารุ่นนะครับ ราคาเขาเปิดเท่าไหร่
ยี่นะครับ โอเพียงจุดเพียงจุดครับเบาเสียน
25 55นะครับ
เบาได้ครับเบาเสียน
ขอ3นะครับเทพบอมเบย์
หนุ่มเมืองน้ำดำครับ 90 เพียง
หูจักก็ดีครับสำหรับซื้อเสียงนี่นะครับเทพบอมเบย์นะครับ
สบาย หมุนรออีกหนึ่งบ้างครับพระจันทร์ลอยฟ้า60 65ครับ หางกับบังครับไปคนละทางแล้วละ ลักษณะมาเป็นหางขาดหรือหัวขาดนะครับกรรมการจะคิดแต่ว่าค่ายนี้ก็อาศัยครับเป็นฟาร์มหางนี่ละ
มันหมันนะ
นมมาหลายอาศัย
โอ้แบ่งทองน้ำอยู่เลยนี่
นี่ครับของ
465แต่ว่าต้องรอบางนี่ก่อน
เบาได้
ต้องรอบางนี่ก่อน
ครับประการ
นะ ต้องรอบางนี่ก่อนต้องรอบางนี่ก่อน
ลากมาครับ เดี๋ยวจะเฝ้าเครื่องมาอยู่
25 55เทพบอมเบย์
ทำหอมนี่200พึ่งผ่าน
บวกน้องเจเจนะครับ
นี่36นี่
อาศัยความเบาเด้อ ของหำเหี่ยวนะ
25 55
25 55
เอาเทพบอมเบย์
ขอให้โชคดีครับเทพบอมเบย์บวก น้องเจเจครับ1 2 3ปล่อยครับ
มันหมานะ โอ้
แบ่งให้แบ่งจับตาเบิ้งเด้อล่ะเอ้ย465จะเฝ้าดีใจ
เทพบอมเบย์ บวกน้องเจเจ
ลำโต บอมเบย์นะบวกน้องเจเจ
โอ้แน่นอนแฮะ
โอ้ยลำโตไปดีครับ ยอดคอครับ ติดลูกติดเลย ติดเรียบร้อยครับเทพบอมเบย์ เอาเปลงแล้วครับของ เทพหำเหี่ยวครับเวลา220 วินาที ล่างออกไปอีกล่างมันลอนๆสักคนตั้งนอน
ต่อมาต่อมา ต่อมา
เบาได้ครับของเทพบอมเบย์บวกน้องเจเจ
รอก่อนให้มันลงมาก่อนให้มันมีแต้มก่อนลูกพี่ให้มันมีแต้มก่อนใจเย็นๆ
เทพบอมเบย์
เสียว
รอก่อน
เอาหลุดเทพบอมเบย์นะ
มันบ่ทันทันใจเย็น ใส่เข้ามาเพียบเป็นเทีย
เอาตกลงกันว่าแป้งเขาจะเอาขวา
เอาหลุดไปก่อนหลุดไปก่อน
ใจเย็นใจเย็น
เอาหลุดไปก่อนหลุดไปก่อน
เดี๋ยวบอกเวลาปุ๊บจะค่อยได้เฮ่แน่นอน
เฮทีเดียวดีกว่า
เฮ่ทีเดียวดีกว่าสูงแห้ง
340ผ่านไป
ไปท่านแป้งว่า
340ผ่านไปเอาเขาเฮแล้ว
พี่แพ้บ่เป็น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 บอกแล้วว่าแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นบอกแล้วว่าแพ้บ่เป็น
มาว่ารุ่นครับของครับเทพปาก99ครับ
สูง
ลุ้นรอบ้างต่อไปครับ
เทพบอมเบย์385
75ราคา
โชคดี
เทพปาก99นะครับบวกทองพักดี
ขาวแล้วไหมอยู่ดีอยู่ เทพปาก99ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ตีลงแล้วครับของบอมเบย์บวกน้องเจเจครับเวลา385 วินาที ที่จังเนี่ยฐานเขามีกองกระใส่กันเด้อเสียว่าบั้งไฟรวมมากกันเกิดมันผ่านมามันบ่ได้มีคำนั้นคำนี้ครับอย่างน้อยพี่น้องก็เห็นนำกันนั่นละ
เทพปาก 99 นะครับ องศานี่
กุหลาบขาวลงแล้วครับกุหลาบขาว
รุ่นนะครับองศานี่
320 วินาทีครับกุหลาบขาว
ประมาทบ่ได้นะครับ เทพปากองศานี่ถนัด
มาครับบั้งต่อไป
เทพปาก
ประเภทเบาครับ ระดับมันบ่
เทพปาก 99 เบารุนแรงนะ เบานะครับเบา
ลุ้นผ่านร้อยอีกบั้งหนึ่ง260ผ่านไป
260 ผ่านไป เทพปาก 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 99
คุยเฉลียงที่มันขาวกับเขียวแดงกันครับมันมีคุยเดียวนะที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวมันที่นี่เป็นฝากคึมเราข้างใต้300ผ่าน
300 ผ่านไป
หน้าฐานขยับนะครับหน้าฐาน ปาก 99นะครับ เจ้าขาแหลมแหลมอยู่ในดำเลยนะครับ
ไฟจะได้70
มองแหลมแหลมเลยนะครับมันสิมาหาก้อนขาวทั้งใต้หัวตั้ง330ผ่าน
330 ผ่าน
ไหลกับเบิ้งเอานี่ละ
รุ่นเทพปากครับรุ่นเทพปาก
ได้60
เดี๋ยวค่อยได้50
ขออีกบ้างได้ไหมเดี๋ยวบังนี้ให้คนนี่กันก่อน
ติดแล้วติดแล้ว
40ผ่าน
เอา40ผ่านเทพปาก 99
เอา
50ผ่าน
50ผ่านไป
ละเปลงแล้วครับเวลา355วินาที
355วินาที
พี่น้อง
355เทพปาก 99ขนาดองศาบดีเนาะเบาเบาแฮงเก่งแฮงเก่งแฮงเก่งแฮง
ให้โชคดีครับติดมากครับของคนกทม แม่ลงบดีเอียงหัวเด้อคน
ครับทอ3นะครับนี่คือบั้งไฟขนาด 3 นิ้วนะครับหนุ่มเมืองคำเดี๋ยวมาติดตามในวันนี้นะ
ตุยเมฆครับราคาที่26เอาอยู่ครับของ หนุ่มอุบล16 17 18พ่อกันครับที่บ้านหน้าผายเด้อตำบลนุ่นล่างครับอำเภอเชียงในครับ ถ้าข้าวว่าติแจกแหวนนี่เลยละนครหลวงครับ30 65
30 65นะครับ
ออกตัวร่ม
นครหลวง
มาหลายเด้อครับปุยเมฆ
นครหลวงนะครับทอ3นะครับ
เอาหัวเป็นตัววนกว้างๆพวกขวางพวกบอได้ครับขวางหนุ่มอุบล ตัวหนักเป็นขวางครับ แล้วรอกันแป๊บนึง
65
บวกบักสบายแล้วแม่มันไห้อยู่นี่
ออกมาเราบอก
บวกบักสบายติมันไห้อยู่นี่โอ้ยครูมันก็ได้หลายแล้วจะเพิ่มไปบวกแต่บักสบายนั่น
37ถอยเอา37
อาเปลงแล้วครับของคนกทมครับเวลา190วินาที มาครับนครหลวงครับ
37
ราคาที่30
65
บวกหนุ่มเมืองคำบวกบักสบาย 30 65 ครับ นครหลวงขอให้โชคดี เดี๋ยวเพิ่นเบิกมืออยู่ทางนั้น
มันหมันนะ
แล้วไปทางนั้นยืนแล้วไปทางพี่ เออ ทางพี่แล้ว แล้วทางพี่พันแล้ว เออละ กี่พันแล้ว แล้ว แบงค์ทองได้แล้วไปละ จุ่มบุ๋ยก็แล้วแล้ว พอจุ่มบุ๋ยที่แล้วเนี่ยมันยังไม่หมด เบานะ มันเบาระดับอย่างเดียวครับ ของปุยเมฆ มาแล้วแล้วครับ นครหลวง ราคา 30 65 ขอให้โชคดีครับ นครหลวงบวกหนุ่มเมืองคำครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับ ลำโตไฟ หางมันคือหลีกไฟหลายแต่ละเยินได้เยิน หนุ่มอุบลหางก็กิ้วหลายคือกันครับ หนุ่มอุบล ปลายหางเกือบขาดพุ้นเด้อ หนุ่มอุบลนะครับ แต่ก็เบาได้อยู่ โอ้ย ผู้ใดได้ก็ได้พะนะ โอ้ย แบ่งมันคือจังตัดบทไว้แท้ ผู้ใดได้ก็ได้ว่าซั่น อย่างน้อยๆ ก็นับ 10 ข้อปันกันเถียง เบาพื้นลำโตครับ บักสบายบังกรเนี่ยคนละอย่างเลยเด้อ บังนี่ถือว่าอ่อนเลยละ ลากๆ มาอยู่ครับ นครหลวงบวกหนุ่มเมืองคำครับ บวกบักสบาย คุยขาเบียดทั้งหัวติดๆ นั่นเป็นของครับ
เอาลุ้นนะครับ นครหลวงบวกหนุ่มเมืองคำนะ ยังลุ้นกันอยู่นะครับ
ช่วงนี้มาพลิกท่าใหม่ครับ เป็นอย่างไรๆ ครับ เป็นเมื่ออีกสิ่งที่เจอเลยครับ ของนครหลวงนะครับ
นครหลวง
จังหวะไหลอยู่เด้อ
เอาลุ้นกันไปก่อนนะ ลุ้นกันไปก่อน
ช่วงนี้มาพลิกท่าใหม่แล้วครับ ตอนนี้กำลังได้ 170 ผ่านไป
170 ผ่านไป
ผ่าน
180 ผ่าน
พอเบาขึ้นจังหวะแรกแล้วครับ เริ่มจากโยก เริ่มจากไหลแล้วครับ
เอาลุ้นกันไปก่อนนะครับ ลุ้นกันไปก่อน
ราคาที่ 30 65
30 65
370 นั่น
โอ้ย
ลุ้นกันไปก่อนนะ แบงค์ทอง
แต่ราคาเนี่ยมันเป็นก่อนจะให้แบงค์ มันเหลี่ยมมาไปเรื่อยๆ
มันบ่ค่อยนิ่ง
จังหวะมันนั่นก็มี จังหวะมันไหลก็มี
ลุ้นกันทั้งสนามแล้วครับ
110 ที่ผ่าน
ในตอนนี้นะครับ นี่คือหนุ่มเมืองคำ
นี่แหละนะ มันไหลๆ ครับ
นะครับ บวกนครหลวงนะครับ
นะครับ เบิ่งเอาได้เห็นนำกันนี่ละ 230 ผ่าน
230 ผ่านไป โอ้
มันไหลนะครับ
ฮือฮากันทั้งสนามนะครับ ฮือฮากันทั้งสนามบั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นบั้งไฟเก่งนะครับ
250 ผ่าน
250 ผ่านไป
เบิ่งให้เห็นความนะครับ ถ้าเห็นแล้วก็ชี้บอกกันนะ เดี๋ยวนี้กำลัง 270 ผ่าน
270 ผ่านไป
ถ้ามันนิ่งมาเลยมันจะโอเค นี่มันจะไหลๆ
นี่ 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 ลงหนักแฮงในช่วงนี้
280 ผ่าน
280 ผ่าน เอ้า มันหล่อนเลย
เบิ่งเด้อ ไหลแฮงครับ มาหลังๆ
มันหล่อน หล่อน หล่อน หล่อนลงมานี่ องศานี่นะครับ
90 ผ่าน
90 ผ่าน โอ้ย มันหล่อน 90 ผ่านไป
เบิ่งเอา เพราะว่ามันโล่งๆ นะครับ
ไปพุ้นละ ไปพุ้นละ
ไปว่าหันละ
เจินเจริญ เจริญไปพุ้นละ เอาลุ้นเกิบก่อน ลุ้นเกิบก่อน
310 วิผ่านไป
เอาลุ้นเกิบ ลุ้นเกิบ บ่ได้นะ มันถิ่มแล้ว มันถิ่มแล้ว บ่ได้ บ่ได้ล่ะ มันถิ่มแล้ว มันถิ่มเลยนะ
มาหลังๆ ของเก่งๆ นะครับ ไปลงแล้วครับ เวลา 325 วินาที
โอ้ 325 นะครับ แพ้นะครับ โอ้ย มันลงมา มันหนักแฮงช่วง
มันแล่นขึ้นมาเลย
เออ ประมาณ
แล่นปานปัด บ่ได้ฮึบเลย
บ่หมานคือบ่หมาน